พอจะมีไหมก่อน
ล่าสุด
Twilight ครับแฟนคลับ
หมายถึงหนังแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ็ดเวิร์ด
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆใจหายแล้วก็ดีใจด้วยในเวลาเดียวกันเพราะว่าจริงๆเป็น งานสุดท้ายของ BKPP Project ด้วยที่เราทำงานภายใต้โปรเจกต์นี้แบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใจหายเพราะว่าเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาค่อนข้างนานเสียงประมาณ2 ปีแล้วก็ใช่แล้วก็ผมว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มา ทำอะไรแบบใหญ่ๆแบบนี้แบบด้วยกันยาวๆอีกไหมเลย
น้ำตาไหลพรากเลยนะคะ
อะไรนะครับ
น้ำตาไหลพรากเลย
แสงมันจ้า
เมาหุ่นมันเยอะด้วย
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอะตอนที่แบบว่าเราพูดถึง
พีพี
กันและกันเลย
เราปลื้มใจกันแหละครับผมเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากที่เหมือนอย่างที่พูดบนเวทีเลยคือรู้สึกว่า เราดีใจที่พี่เขามาอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยผมคือ เราทำโปรเจกต์นี้กันมานานก่อนน่าจะเกิดโปรเจกต์นี้เราก็มีการเวิร์กช็อปหรือมีการเจอกันคือเหมือนเรื่องราวต่างๆหลายๆเหตุการณ์เราผ่านมาด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมาตลอด ดีใจมากที่วันสุดท้ายของโปรเจกต์ก็ยังอยู่กับเราอยู่แล้วก็หลังจากโปรเจกต์เราก็ยังอยู่ด้วยกัน
มัน หลายคนก็ใจป้าวว่า จะ
จะมี
มีภาคสามไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆภาคสาม ยังไม่มี plan ตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตอีก 20 ปีเขาอาจจะแบบ อากงเต๋โอเอ๋อะไรอย่างเงี้ย
รอแล้วนะ
มาเล่นคู่กันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี plan
แต่ว่าเสียงเรียกร้องก็เยอะพอสมควรนะว่าอยาก อดีต ทำงาน
ก็จริงๆสำหรับผมกับพีพีผมว่าเราทั้งคู่แหละเรา happy มากๆที่เราจะทำงานด้วยกันแล้วเราก็เหมือนรู้จักกันดีมากๆเลยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จริงๆยินดีทำอยู่แล้วแต่ว่าแค่หมายความว่าสำหรับ BKPP Project อันนี้มันจบไปแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้มาทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษแบบนี้อีกหรือเปล่า
ครับผมคือถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับแต่ว่า
จะมาเป็นดูโอร้องคู่กันเพราะว่าพีพีก็มาทางนี้แล้ว
ทางไหนนะครับ
หมายถึงเพลงคู่กันเพลง
เป็นเพลงคู่กันเหรอครับ เพลงคู่รอติดตาม
แสดง
แสดงว่าไม่มี เรารอติดตามครับผมรอติดตาม
แต่ว่าทุกคนก็ลุ้นผลงานต่อไปของเราทั้งคู่ ทุกคนแบบอยากจะให้เราทำงานคู่กันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆผมว่ามันหลังจากนี้พอจบ BKPP Project มันอาจจะมีงานที่เหมือนเราต่างคนต่างไปทำด้วยแล้วก็เหมือนมีงานที่เราทำร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วในเรื่องของการทำเพลงอะไรเงี้ยพีพีเขาก็มีทำเพลงในฐานะศิลปินเดี่ยวของเขาผมก็มีทำศิลปินเดี่ยวของเขาแต่ว่าเราก็ยังมีโปรเจกต์ที่เรายังมีโอกาสที่จะมาทำเพลงร่วมกันได้อยู่
ใช่ครับ
อย่างพีพีถ้ามีซิงเกิลหน้าจะเขาจะได้เป็นอีกไหม
ทุกคนเรียกร้องนะ
ซิงเกิลหน้าเหรอครับผม เขาไม่อยากไป
ใช่เปล่า
ไม่ไปเช็คหรอก เพลงผมยังไม่เคยฟังเลยเพลงเขาทุกคนอยู่แล้ว
ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้ว
อยู่ด้วยกันทุกวันยังไม่ได้ฟังเลยคุณพี่
แล้วเราอ่ะจะเอาเขาไปเล่น MV หรือเปล่า
เพลงผมนี่1 2 3 4 5 6เพลงที่เขาเป็น เล่นกับผมเนี่ย
เออ
6เพลงเลยนะเพิ่งจะมีแค่2เพลงเองที่เขาไม่ได้เล่นนะ
เออ
แล้วเราน้อยใจไหมว่าเราเขามีเพลงเขาไม่ให้เราไปเล่นอ่ะ
เพราะมันแล้วเขาอยู่แล้ว ผมไม่บังคับใจใครอยู่แล้ว
เราก็อยากแบบว่ามีมุมมองใหม่ๆบ้างแบบหมายความว่าแบบภาพจะได้แบบว่า
แซวแซว
เล็กแบบ ไม่ซ้ำอะไรอย่างงี้กลัวคนเบื่อ
ใช่ แบบสร้างความสดใหม่หาเคมีใหม่ๆมาแบบเข้าคู่บ้าง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าในอนาคตน่าจะมีสิทธิ์ว่าให้เขาเป็นพระเอก MV
ไม่มีเสียงหายไปเลยนะ
ใช่ไหมในอนาคตหน้าเขาจะเป็นพระเอก MV ของเรา
เขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
เป็นพระเอกอะไรพระเอก
ในจอหรือในใจ
อะไรนะ
พระเอกในจอหรือในใจ
ในจอหรือในใจ
อ่ะ
ทั้งในจอและในใจ
อ๋อ
โอเคนะมีอะไรอีกไหม
เออ ไม่กิน
อ๋อ
ครับผม
เทศบาลนครรังสิต
ไปขึ้นคอนเสิร์ตแจมกับพี่อิงเออเป็นไงบ้าง
เพราะจริงๆเคยเราสองคนน่ะเคยไปดูพี่อิงเล่นที่ร้านร้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนว่าไปดูแล้วพี่อิงเขาก็ชวนเราขึ้นแต่ว่าวันนั้นน่ะเราไม่ได้ขึ้นเนาะ
ใช่วันนั้นเหมือนยังไม่ได้แบบเตรียมตัว่มาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้ว ใช แล้วเหมือนก็ไปคุยกันว่าเฮ้ยพี่อิงเขาก็บอกมาร้องด้วยกันสิเราก็บอกเฮ้ยเราอยากขึ้นเพราะว่าเราไม่เคยร้องบรรยากาศแบบนี้แบบในร้านแบบนี้คนก็จะแบบเหมือนสนุก enjoy อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากลองบรรยากาศใหม่ๆดูแล้วเหมือนว่าครั้งนี้ก็เลยเหมือนว่านัดหมายไปจริงๆทีแรกอะผมจะไปคนเดียวพอผมไปปุ๊บวันนั้นอะผมก็เลยชวนพีพีไปด้วยก็เลยพีพีเขาก็อยากไปเซอร์ไพรส์พี่อิงอะไรเงี้ยก็เลยพีพีก็เลยไปด้วย
ก็เลยแบบไปเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับ
เก๋ พอขึ้นโชว์ด้วย
ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆครับผมเพราะว่าตัวเราเองเราสองคนยังไม่ได้มีโอกาสไปเล่นตามร้านอะไรอย่างนี้เลยพอได้ไปก็ได้ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้บรรยากาศใหม่ๆได้ inspiration ใหม่ๆด้วย
เทพ
ครับ
พีพีเขาเก่งนะเดี๋ยวนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนถ่ายรูปก่อนแป๊บเดียว